สวัสดีครับเพื่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะจ๊ะ สวัสดีครับเพื่อน ผมจะมาทำตามคำถามนี้ พี่จับทีเร็กแบบใช้ของธรรมดาให้ดูหน่อย ผมไม่มีของดีๆ โอเค ก็น้องเขาจะเอาเป็นแนวทางนะ ผมก็จะใช้เป็นของธรรมดาทั้งหมด
Wow.
นี่เลย ธรรมดาทั้งหมดเลย หน้าไม้ก็ธรรมดา ขวาน pickaxe ธรรมดาหมด ขนาดชุดผมยังธรรมดาเลยนะ กางเกงในตัวเดียว และก็นกธรรมดาตัวหนึ่ง โอเค ผมก็เจอทีเร็ก มีเวล101ตัว ตัวนี้เวลอะไร เวล100กับเวล10นะ ผมก็จะเอาเวล100นะเพื่อน ก็ในการจับทีเร็กเวล100นะเพื่อน ผมแนะนำนะ ใช้เป็นกับดักดีกว่า
หืม
เพราะว่าน้องมันอึดนะ เราก็ใช้ของธรรมดาด้วยนะ มันจะอึดมากเพื่อน กว่าจะสลบนี่ก็พักใหญ่ คือเราต้องหนีมันไปเรื่อยๆอ่ะ พอเราหนีใช่ไหม เราก็อาจจะไปเจอแบบสัตว์อันตราย ผมก็แนะนำทำเป็นกับดักดีกว่านะ ถ้าจับเวล100 ถ้าจับเวล10นี่
オッケー。
ไม่ต้องมีกับดักเพื่อน คือยิงไม่กี่ทีก็หลับแหละ
What?
ผมก็หาที่เหมาะๆนะ ตรงนี้ก็น่าจะได้เพื่อน เราได้ไม่ต้องสร้างอะไรเยอะไง แบบว่ามีหินกั้นอยู่ ก็ใช้ได้เลย ผมก็ใช้ขวานนะ เก็บหิน เพราะว่าผมจะใช้เป็นแบบกรอบประตู กรอบประตูที่เป็นหินนะ ถ้าเป็นไม้นี่พังนะเพื่อน ใช้เป็นหินดีกว่า โอเค นี่เราต้องคับอันนี้มาก่อนนะเพื่อนนะ เพราะว่าเราต้องวางไง วางแนว ถ้าใช้เป็น partition นะมันจะเปลือง เราใช้เป็นไม้แบบนี้นะ วางกับพื้นไว้เลย แล้วก็ใช้เป็นกรอบประตูวางอีกทีหนึ่ง
オッケー。
โอเค ผมก็จะไม่ตัดนะเพื่อน คือผมจะฟาร์มแล้วก็จะสร้างแบบไม่ตัดนะ เป็นแนวทาง เป็นแนวทางให้น้องที่ขอมานะ น้องก็คอมเมนต์มาเยอะนะเพื่อนนะ ผมก็ต้องจัดให้
Wow.
โอเค ก็อาจจะยาวนิดนึง ไม่เป็นไรนะ มีไหม ไม่มีนะ สงสัยผมยังไม่ได้เรียนมาหรือเปล่า ผมไม่ใช้อันนี้นะ ไม่ใช้ มันเปลือง อยู่ไหนวะ โอเค 31 นะ ผมจะใช้เป็นอันนี้นะเพื่อน
オッケー。
มันจะใช้ไม่เยอะ ใช้ทรัพยากรไม่เยอะ มันน่าจะเป็นของกรอบประตูที่เป็นแบบ ประตูบานคู่อ่ะ ผมก็จะใช้เป็นอันนี้แทน แข็งแรง แล้วก็ไม่เปลืองด้วย นี่ มันมีแบบไม้แล้วก็แบบหินนะ ผมจะใช้แบบหินนะเพื่อน โอเค น่าจะเกือบ20อันนะ ไม่พอ ก็ฟาร์มให้เห็นเลยเพื่อนใช้ของแบบเดิมๆเลยนะ คือตัวละครตัวนี้ผมอัพไอ้นี่มา อัพแบบ damage อัพ damage แล้วก็วิ่งไวมา โอเค ก็อาจจะฟาร์มได้เยอะสักหน่อย เลเวลก็ตันนะ ผมก็เวล107นะตัวนี้ เวล107โอเค ขออีกหน่อยนะ เรื่อยๆนะเพื่อน เรื่อยๆ
オッケー。
ก็ใครจะเอา thatch ก็ใช้เป็น pickaxe นะ เก็บ thatch ฟางไม้อ่ะใยไม้อ่ะ ก็ใช้เป็น pickaxe ถ้าใครจะเอาหินก็ใช้เป็นขวานนะ ตีหิน นี่ ถ้าใครจะเอา flint ก็ใช้เป็น pickaxe ฟันหินก็จะได้เป็น flint สีส้มนะ ก็ตามนี้
Wow.
นี่ ผมก็เอาตามเหลี่ยมหินนี้เลยนะ คือตามเหลี่ยมเลย เราไม่ต้องเป๊ะหรอก คือเอาให้มันอยู่อ่ะ ให้เรามั่นใจว่ามันอยู่แค่นั้นเอง นี่ ไม่จำเป็นต้องให้มันล็อกนะ มันจะล็อกให้ แต่มันยากนะ พื้นที่มันไม่เท่ากัน เราก็แค่เอาให้มันเกยๆนะ เกยกันแค่นั้นเอง นี่ พื้นที่ไม่เท่ากันมันไม่ล็อกให้หรอก โอ้โห อะไรวะเนี่ย กูหิวทั้งข้าวทั้งน้ำเลย จะรั่วนะ ก็วางมา ก็วางให้ตรงกันนะ เกยได้เพื่อนแต่อย่าห่าง ห่างได้แต่อย่าเยอะ
What?
เอาพอดีพอดีนะ เดี๋ยวผมไปกินน้ำก่อนเพื่อน ไม่ไหวนะ จะหลับแล้วเนี่ย โอเค ผมดื่มน้ำมาแล้ว ก็ต่อเนื่องกันเลยนะ ก็วางไปตามแนวนะ ไม่ต้องกว้างมากหรอกเพื่อน เอาแค่ให้มันอยู่แค่นั้นเอง
オッケー。
คือเวล100ต้องทำนะเพื่อน ไม่งั้นเราก็หนีอยู่อย่างนั้นน่ะ อยู่บนที่สูงได้ ถ้ามีที่สูงก็อยู่บนที่สูงได้นะ แต่ผมไม่เอาไง ระดับมืออาชีพต้องใช้เป็นกับดักนะ
หืม
เราอยู่บนที่สูงเนี่ย บางทีอ่ะ สัตว์มันก็ฉลาดเหมือนกันนะ มันก็พยายามที่จะแบบ ตะเกียกตะกายขึ้นมาหาเราอ่ะ พอมีเหลี่ยมหินอยู่นิดนึง มันปีนมาหาเราได้นะ ใช้เป็นกับดักนี่ง่ายที่สุด ถ้าจับเวล100ขึ้นนะ ถ้าหลักสิบเพื่อนยืนยิงได้เลย ยิงแล้วก็วิ่งยิงแล้วก็วิ่งได้อยู่
Wow.
แต่นี่มันเวล100ไงกว่าจะหลับก็พักใหญ่นะ อีกอย่างหน้าไม้ธรรมดาด้วย โอเค นี่แค่2ชั้นก็พอนะ แต่ถ้าไม่พอก็เสริมไปอีกก็ได้ แค่นี้มันจะไปไหนล่ะมันไม่ไปไหนหรอก นี่ก็เสริมไป อันเว้นอันนะ นี่ ก็ประมาณนี้ โอเค ผมก็จะวาง partition ด้านนอกนะสัก2อัน เอ้ยอันเดียวนะแล้วก็เอาแผ่นเรียบวาง
หืม
เพราะว่า ผมจะเอาบันไดพาดไง เราไม่สามารถเอาบันไดพาดอันนี้ได้นะเพราะว่า เราไม่ได้วาง partition เข้าใจนะ คือเราตั้งกรอบประตูโดยที่ไม่ได้ตั้งจาก partition น่ะ มันจะไม่สามารถวางบันไดได้นะ
What?
บันไดจะวางได้เฉพาะเราตั้งเสาและก็ partition เท่านั้น
オッケー。
ถ้าใช้เป็นไม้ ที่ผมวางอ่ะ ทำกรงอ่ะไม่สามารถวางบันไดได้นะ เข้าใจปะวะ <laughs> น่าจะเข้าใจนะเพื่อนนะ โอเคถ้าไม่เข้าใจก็ทำตามผมแค่นั้นเอง ก็เอาเป็นว่าวาง partition มันถึงจะวางบันไดได้ ไม่ partition ก็เสาแค่นั้นเอง โอเค นี่บันได ผมก็ใช้เป็นแผ่นเรียบนะ ไม่อยากใช้ partition 2อันนะเปลือง ไม่ใช่เปลืองหรอกมันวางไม่ได้พื้นที่ไม่เท่ากันนะ ก็น่าจะพอนะเพื่อน นี่ถ้าแบบนี้ก็เอาบันไดพาดได้เลย เห็นปะถ้าพาดกรอบประตูไอ้ที่ผมวางทำเป็นกรงอ่ะไม่ได้นะเพื่อนเห็นปะมันจะขึ้นสีแดง
オッケー。
อันนี้ผมต้องลบออกนะวางแค่ชั้นเดียวพอ นี่ วางแบบนี้ถ้าแบบนี้วางได้ให้มี partition กับเสาอะใช้ได้เพื่อน ถ้าจะใช้เป็นเสาก็ เอาเสาวางแล้วก็เอาแผ่นเรียบวาง แค่นั้นเอง มีหมานะแถวนี้ หมาหรือเสือวะเสือนะ ปล่อยมัน เอาขวานตีหน้าหักหมดอะ โอเค ปาบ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  เดี๋ยวขอวางอีกหน่อย กลัวแบบว่ามันเล็ดลอดนะ ขาดบันไดอีกหนึ่งอันแล้วก็ใช้กรอบประตูอีกสักนิดนึง 3-4 อันก็น่าจะพอ คือกันไว้ก่อน เดี๋ยวทำมาต้องนานแล้ว ทีเล็กหลุดเนี่ยมันจะเสียฟอร์มนะ คือเอาไว้อยู่ไปเลย นี่ คือเราจะวิ่งล่อมัน ให้มันตามเราขึ้นบันไดมาแล้วก็มาลงกรง ฉลาดไหม
What?
<laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะ กรง นี่กรงแบบ งี่เง่าหน่อย แต่อยู่แน่นอน หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> โอเค ผมก็จะไม่ใช้นกนะ จะใช้เป็นตัวผมนะวิ่งล่อเลย เพื่อนจะใช้เป็นนกก็ได้นะแต่ผมไม่ใช้ไง เนี่ยมันจะง่ายเกิน คือตัวผมนะได้อัพไอ้นี่มา วิ่งเร็วอัพวิ่งเร็วกับไอ้นี่มา damage มันก็อาจจะวิ่งเร็วหน่อยอาจจะหนีทีเล็กทันนะ ถ้าไม่ใกล้มันเกินไป
What?
โอเคเคลียร์ให้หมดเอ้ย เอ้ย ไอ้บ้านี่ แมงป่องนะ โอเคเคลียร์ ไม่รู้ล่ะตัวไหนวะเนี่ยเวล100ยิงมาก่อนแล้วกันเพื่อน ก็ล่อมาก่อนนะไม่รู้ว่าตัวไหนเวล100นะ ก็วิ่งล่อนะเพื่อนผมวิ่งไวอยู่ พอที่จะหนีทันนะ อ้าวไม่สนใจเราโอ้ตัวนี้เวล100นะ
Okay.
เวล100โอ้ยเพื่อนยิงไปเถอะ มันยังไม่สลบหรอกมันต้องโดนแบบต่อเนื่องนะถึงจะสลบ สำหรับเวล100นะเวล100ขึ้นนะ
Yes!
ถ้าเวล10ไม่กี่ทีก็ปอดแล้ว ไอตัวหลังนั้นเวล10นะเดี๋ยวผมจะยิงให้มันสลบ ไม่นานหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สลบไอตัวเวล10อะ ปาบ ถ้าเวล100ยิงไปเถอะอีกนาน ตัวไหนวะเนี่ย ไม่รู้ก็ยิงซุ่มไปนะให้มันสนใจเรา
What?
แต่ก็หลับแล้วไม่กี่ดอก ตัวเวล10ตัวไหนโอเค จำได้นะ เราก็ใส่เข้าไปใส่ให้มันหลับมันได้ไม่ต้องตามเรา2ตัว ให้มันตามเราแค่เวล100ตัวเดียวพอ ใส่เข้าไปเรียบร้อยหลับนะ นี่คือเวล10นะเพื่อนถ้าเวล10ไม่กี่ทีก็หลับนะ แต่ถ้าไม่ได้อัพ damage มาก็ ไหลนับ <laughs> ก็ทำเป็นกับดักก็ได้เพื่อนนี่เวล100มาแล้ว มา ก็ทิ้งระยะหน่อยนะ ทิ้งระยะห่างกับมันหน่อย โอเคก็วนกลับไปยิงเรื่อยๆนะ ถ้าไม่ยิงเดี๋ยวมันไม่สนใจเราเพื่อน โอเค นี่นะ ผมก็ ยิงเฉียงแบบนี้เลย ให้มันตรงแนวบันไดเรา แค่นี้เองโอ้ยโดนกัดหน่อยนึงไม่เป็นไร ก็กระหน่ำไปที่หัวนะเพื่อนนะ มาดิ กัดดิ กัดผมไม่ได้นะกับดักผมนี่แน่นอนบอกเลย สำหรับทีเล็กนะ ใช้เป็นกรอบประตูหินก็พอ ไม่ต้องใช้ถึงขั้นเป็นเหล็กหรอกใช้แค่หินก็พอ แต่อย่าใช้ไม้นะไม้แตกนะเพื่อนนะ
オッケー。
โอเคก็ซัดไปที่หัวนะ เห็นปะไหลนับนะเพื่อน บอกเลยถ้าไม่ใช้กับดักนี่ เราต้องถอยหลังยิงอีกนาน คือ เมื่อยนะ พอดีเราโดนตัวอื่นแดกบอกเลย เวลามันหนีนี่เราอาจจะกวดมันไม่ทันก็ได้นะใช้เป็นกับดักง่ายที่สุด โอเค เดี๋ยวพอมีทีเล็กแถวนี้เกิดใช่ไหม กับดักนี้ก็ใช้ได้อีก
Wow.
เราก็สามารถใช้ได้รัวๆนะ ผมก็จะใช้เป็น kibble สีเหลืองนะ น้องจะกิน kibble เหลือง โอเค ถ้าใช้เป็นเนื้อบอกเลย ศูนย์เปล่าเพื่อนเปลืองเลเวลนะ นี่เห็นปะขึ้นมา21นะ ถ้าใช้เป็นเนื้อธรรมดาน่าจะขึ้นแค่5
Hmm?
การกินแต่ละครั้งนี่มีค่าเพื่อน ยิ่งกินน้อยครั้งมากเท่าไหร่เลเวลเราก็ยิ่งเยอะนะ นี่ขึ้นมาบึ้บเลย ถ้าใช้เนื้อธรรมดานี่ ยังไม่ขึ้นขนาดนี้นะ เพื่อนก็สังเกตเปอร์เซ็นต์นะ เปอร์เซ็นต์ผมยังอยู่ 99.9 นะ
オッケー。
ถ้าเป็นเนื้อธรรมดาเปอร์เซ็นต์นี่มันจะลดเยอะกว่านี้นะ อาจจะเหลือ 97 96 อย่างเงี้ย ของผม 99.8 นะ เฮ้ย 99.9 นะ บวกกี่เลเวลล่ะ 49 เวลนะ ก็สังเกตได้ตรงนี้นะเพื่อนนะ เห็นปะ เปอร์เซ็นต์เนี่ย ยิ่งกินหลายครั้งก็เปอร์เซ็นต์ก็ยิ่งต่ำนะ เลเวลก็จะบวกน้อย อันนี้ผมบวก 49 เวลนะ
Wow.
โอเค เอาเหลือ 47 นะสงสัยกินเยอะเกิน กิน kibble ไปหลายอันอยู่เหมือนกัน 4-5 อันนะ ก็ตามที่มันกิน มันกินบ่อยครั้งก็ยิ่งต่ำ โอเค มาผมได้กลับไปเอาอานนะ อานน้องก็ได้เวล 74 ครับได้ในโตสมิตตี้นะเพื่อน
オッケー。
นี่อานน้องจะเป็นแบบนี้ อาจจะใช้ทรัพยากรที่เยอะหน่อย
Woohoo!
kibble เอาออกนะ ของดีหายากเพื่อน
Yes!
อย่าปล่อยให้มันกินหมด เดี๋ยวไปลองเคี่ยวนะ ไปลองเคี่ยวหน่อย นี่คำรามไปที ก็ถือว่าใช้ได้เลยตัวนี้ เลือดเยอะนะตัวผู้มันจะเลือดเยอะอย่างนี้แหละแรงกัดก็จะดีกว่า โอ้ตัวนี้ก็น่าจับนะเวล70นะ แต่ผมไม่สนครับผมจะลองเคี่ยวนะ
Okay.
ทีเล็กเราเต็มบ้านนะแรงกัดเป็นพันจะไปเสียดายทำไม โอเค มับมับมับ กัดเข้าไป อึดอยู่นะ โอเคล่วงนะ ตัวนี้ก็น่าจะแรงกัด300กว่านะก็ถือว่าใช้ได้
Wow.
อัพนิดหน่อย โอ้ เกือบ400นะ อัพไป7เลเวลนะเกือบ400ใช้ได้ใช้ได้ โอเค เห็นบอนโต้ว่ะ เดี๋ยวลองนะ วัดกับบอนโต้เลย มา กัดเข้าไปกัดเข้าไปที่โคนขานะ อ้าวเพื่อนไม่ช่วยนะ เพื่อนมันไม่ช่วยนะ พอมันจะตายมันก็จะหนีอย่างนี้แหละเพื่อนธรรมดา โอเค เก็บเลย ก็เหมือนเคลียร์สัตว์ในแมปด้วยนะ สัตว์ชนิดอื่นมันได้เกิดเพื่อน ไม่งั้นสัตว์ชนิดอื่นที่แบบเกิดยากๆมันจะไม่เกิดเคลียร์ได้เคลียร์ ก็ประมาณนี้ คำรามไปทีนึง ฮ่าฮ่าฮ่าคำรามไปทีนึง อุ๊ย โหเพื่อนผมหิวน้ำว่ะกว่าจะตื่นนะ โอเคก็ประมาณนี้ รู้เรื่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากดกระดิ่งไว้เลย